สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราชกิจจานุเบกษาประกาศผ่อนคลายข้อกำหนดมาตรการโควิด -19 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ข้อกำหนดตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2558 ฉบับที่ 18 ตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2563 และต่อมาได้ขยายระยะเวลาการบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวออกไปเป็นคราวที่ 9 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นั้นโดยได้มีการบังคับใช้มาตรการต่างๆเพื่อเข้าระงับยับยั้งและป้องกันการแพร่กระจายแบบกลุ่มก้อนของโควิด -19 ระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นและได้ยกระดับเป็นมาตรฐานที่เข้มงวดอย่างยิ่งในบางพื้นที่ฝ่ายสาธารณสุขได้รายงานผลการปฏิบัติงานและประเมินสถานการณ์ปัจจุบันว่าการดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวสามารถจำกัดและควบคุมการแพร่กระจายให้อยู่ในขอบเขตได้เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งทั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องจากการปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งของพนักงานเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนอาสาสมัครตลอดจนความร่วมมือร่วมใจของประชาชนทุกภาคส่วนตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาดังนั้นเพื่อให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมสามารถขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับการดำเนินการมาตรการด้านสาธารณสุขโดยมุ่งถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญจึงสมควรผ่อนคลายการกำหนดเขตพื้นที่สถานการณ์และการบังคับใช้บางมาตรการตามลำดับขั้นตอนและตามสภาพของพื้นที่ที่สถานการณ์สอดคล้องกับมาตรการควบคุมแบบบูรณาการเพื่อให้สถานที่กิจการหรือกิจกรรมที่มีความเหมาะสมและความพร้อมสามารถเปิดดำเนินการได้ภายใต้เงื่อนไขเงื่อนเวลาการจัดระบบและระเบียบต่างๆตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 และมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 นายกรัฐมนตรีจึงออกข้อกำหนดและข้อปฏิบัติแก่ส่วนราชการขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ